สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวหลังจากที่พา ดูดวงเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะพาลูกๆไป ปั่นเล่นเหมือนเคยว่าเตรียมพร้อมยัง คิตตี้สตางค์ แล้วก็มันนี่ด้วยพี่ใหญ่ตามด้วยพี่ใหญ่เบอร์ดี้สุดหล่ออ่ะพร้อมไปเลยนะ ไปเลย เบอร์ดี้พร้อมไหมลูก ป่าไปขี่ไป เอาเดี๋ยวเห็นไหมเบอร์ดี้ ไม่มีใครจับกล้องให้พ่อเลย ไปไหนดีเราวันนี้ โอ้ย วันนี้ไปไหนดี ที่เดิมอีกแล้วบ้านเราอยู่แถวดอนเมืองก็ต้องไปแถวดอนเมืองใช่ไหม ซอยสงประภา28นะครับดอนเมืองนี่เอง คนแถวนี้รู้จักหมด4ตัวแสบ ชอบออกซิ่งอยู่ตลอดเลย หน้าที่ก็คือผมมี2รอบ ก็คือพาไปขี่ตอน เช้า กับตอนเย็นช่วง5 โมง ถ้าไม่พาไปไม่ได้จริงไหมลูกบอดี้ ในซอยนี้ก็มีสุนัขเยอะด้วย แมวด้วย แต่เขารู้จักกันหมดฮะ เบอร์ดี้วันนี้เงียบเลยนะ เบอร์ดี้ครับ แต่งตัวหล่อเหมือนเดิม มาดูฟากนี้ทำไง คิตตี้คิตตี้ทำไง คิตตี้ มันนี่ตังทำไมไม่ต้องเห่าเขาไม่ต้องเห่าเขา พี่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  เบอร์ดี้ โอเคครับไปล่อนต่อเลย เพื่อนๆเขานั่นนะฮะ เบอร์ดี้ไปไหนดีลูก ไปเที่ยวครับพ่อนะไปซิ่งกันเลยนะ โอเคนะครับวันนี้ก็พาไปเที่ยวตามเดิมสวัสดีครับ